สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้ผมกับดรสมชายหัตถลีลหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด และเลขาธิการสมาคมพัฒนาการขายตรงไทย จะมาชี้ช่องบอกทางเกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการ การทำอาชีพเครือข่ายขายตรง ให้ประสบความสำเร็จ จะมียุทธวิธีแบบไหน เดี๋ยวไปค้นหาคำตอบจากดรสมชายเลยครับ สวัสดีครับดรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คือคำว่าเครือข่ายขายตรงเนี่ยผู้คนจำนวนมากก็ได้ยินผ่านๆแต่คนที่จะสร้างความสำเร็จจริงๆนี่มันต้องมีระบบมีขบวนการหรือมีรูปแบบอย่างไรที่จะทำให้อาชีพแบบนี้ไปถึงฝันได้นะครับ
คือต้องบอกว่า ปกติแล้วอาชีพเครือข่ายเนี่ยนะครับ ก็คือการที่เราจะใช้ประโยชน์จากคน
ครับ
นะฮะและคำว่าเครือข่ายภาพก็ชัดเจนอยู่แล้วคำว่าเครือข่ายเนี่ยก็คือการที่มีผู้คนมากมาย
อืม
ถ้าเรานึกถึงวันนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็บอกเอ๊ะแล้วอาชีพเครือข่ายเนี่ยมันดีอย่างไร คือต้องบอกเลยว่าโดยหลักแล้วเนี่ย ความหลากหลายของผู้คนจากยุคนี้เนี่ยหลายคนก็รู้สึกได้เลยว่า
ครับ
เอ อี ซี กำลังเปิดเนี่ยนะครับความหลากหลายของผู้คนที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีหลากหลายเชื้อชาติมาก
เออ
แล้วก็ความหลากหลายเนี่ยก็มีความไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเรื่องของความรู้ เรื่องของทักษะเรื่องของภาษาอะไรต่างๆแล้วแต่เนี่ยมัน
ครับ
มันไม่เหมือนกันแหละมันมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นไอ้ความหลากหลายเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าต้องทำอย่างไร
อืม อืม
ที่จะสามารถทำให้ทั้งหมดเนี่ยใช้ประโยชน์ร่วมกัน เขาบอกว่าต้องมีการยืดหยุ่นมีการปรับและอะไรล่ะครับที่จะยืดหยุ่นที่จะทำให้เกิดการปรับเข้าหากันได้ ก็คือการเชื่อมโยง
ครับ
คือการสื่อสาร
เออ
จะสื่อยังไงจะเชื่อมยังไง ให้มันเกิดความเข้าใจแล้วก็สามารถไปในทิศทางเดียวกัน ฉะนั้นอาชีพเครือข่ายเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นอาชีพรองรับเลยต้องว่าได้เพราะว่ามันเป็นการรองรับคนทุกชาติทุกภาษาไม่จำเป็นต้องทำคือสามารถถ้าเข้าใจเรื่องเดียวกันเนี่ยมันทำเรื่องกันเดียวเรื่องเดียวกันได้หมดเลย
อืม ครับ ครับ
เพราะมันเป็นการเชื่อมโยงกันได้ง่ายเพราะการเชื่อมโยงจากการทำประโยชน์จากเครือข่ายเนี่ยทุกคนรู้เป้าหมายเหมือนกัน
อืม
มีเป้าหมายชัดเจนก็คือความสำเร็จแล้วก็บริษัทเองทุกบริษัทก็จะมีเครื่องมือมีระบบมีเป้าหมายความสำเร็จให้เห็นชัดเจนแต่ปัญหาก็คือว่า ทำอย่างไรไปถึงเป้าหมายนั้น
ก็นั่นน่ะสิ
เหตุผลเพราะว่า
เออ
ไอ้การที่จะสื่อสารให้เข้าใจเหมือนกันเนี่ยแล้วทำเหมือนเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าในองค์กรเครือข่ายเนี่ยต้องทำเหมือนกันด้วยนะการที่จะปรับให้เข้าหากันได้ทิศทางเดียวกันได้ต้องสื่อสารเป็นเรื่องเดียวกัน ฉะนั้นหลักคิดของตรงนี้นะครับที่เราก็นำมาถึงวิธีการ
ครับ
วิธีการที่จะทำให้ ผู้คนเนี่ยนะครับสามารถเข้าใจเรื่องที่เป็นโครงสร้างเดียวกันแล้วก็สามารถทำแบบก๊อปปี้เหมือนเหมือนกัน
ก็คือต่างคนต่างมาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรแหละใช่ไหมแต่เข้ามาสู่ระบบนี้สามารถที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมกันได้
ไม่รู้เลยเลย ครับ ขับเคลื่อนพร้อมกันได้แล้วก็เข้าใจเรื่องเดียวกัน
เออ ครับ
ไอ้เรื่องที่ว่านี้เนี่ยครับเขาเรียกว่าคือการที่ทำให้ ต้องบอกว่าเขาและคุณ
ครับ
ฉันและเธอหรือแม้แต่คนในองค์กรหรือตัวเราเองเนี่ยให้มีความรู้เข้าใจบทบาทหน้าที่ในการทำงานซะก่อนว่าจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ครับ
และวันนี้แหละครับที่ผมจะมานำเสนอว่าพูดถึงเจ็ดหัวข้อเขาเรียกว่าเจ็ดบทบาท
อืม
เจ็ดบทบาทนะครับการที่จะทำให้เราเนี่ย มีความเข้าใจว่าในอาชีพขายตรงเนี่ยต้องมีหน้าที่อะไรบ้างบทบาทเป็นอย่างไรบ้างนะครับไอ้บทบาทนี้นะครับก็เป็นบทบาทที่
ครับ
อยากให้ความเข้าใจก่อนว่า ในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ยนะครับก็ต้องมีเรื่องของการเชิญ เรื่องของการเปิดใจการสร้างความมั่นใจการให้คำแนะนำนะครับหรือการสอนที่เรียกว่าโคชชิ่งเนี่ยนะครับและก็ความมั่นคงความมั่นคงนี่เดี๋ยวมันแล้วหมายถึงอะไรนะครับการประเมินหรือการติดตามผล ต้องบอกว่าเราพูดถึงการบริหารจัดการเนี่ยเขาพูดถึง
เออ
Plan Do Check Acting นะครับ
ครับ
แต่ว่าในแง่ของการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยก็ต้องมีเจ็ดบทบาทเหมือนกันก็คือทำเจ็ดเรื่องนี้ ถามว่าเจ็ดเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไรเพราะว่าเจ็ดบทบาทนี้คือบทบาทที่คนเครือข่ายต้องทำเพราะถ้าเขาไม่ทำเนี่ย เขาไม่เข้าใจเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนว่าถ้าทุกคนไม่มีความรู้แล้วไม่ทำเหมือนกันเนี่ยยากเพราะมันเป็นบทบาทแต่ละบทบาทที่สามารถทำให้คนทั้งกลุ่มเนี่ย เชื่อมโยงกันได้
อืม
นะครับแล้วก็เข้าใจกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันแชร์ประโยชน์ซึ่งกันและกันแล้วก็สามารถที่จะทำงานเป็นทีมได้ นี่แหละครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เรามาพูดแต่ละบทบาทนะครับว่า
ก็คือเชิญ
คำว่าเชิญเนี่ย
อันดับแรกคือเชิญ
เชิญ ทำไมต้องเชิญนะครับและถ้าเกิดเชิญไม่เป็นเชิญแบบผิดวิธีไม่เข้าใจวิธีเชิญ
อืม
อันนี้มีปัญหาอีก
ครับ
นะครับปกติแล้วการเชิญเนี่ยนะครับในการทำธุรกิจเขาบอกว่าการเชิญนี่คือการเชิญที่แบบ ทำอย่างไร ให้ผู้ที่เข้ามา สู่ธุรกิจเราหรือรับการเชิญเนี่ยเข้าใจเรื่องของเราแล้วก็เหมือนเรา welcome เขาเขาก็ welcome เราก็คือยินดี ยินดีปรีดาที่เราจะเชิญแล้วเขาอยากจะมาร่วมธุรกิจกับเรา
ครับ
ฉะนั้นเวลาการเชิญเนี่ยเขาบอกทำยังไงวัตถุประสงค์ของการเชิญก็คือทำให้เกิดความสนิทสนม เชิญแล้วรู้สึกว่าเกิดความเชื่อใจ
อืม
เราเคยพูดกันในตอนก่อนต้นนี้นะครับเราก็พูดกันว่าการเชื่อใจและความศรัทธาในเรื่องสำคัญ
ฮะ
วันนี้การเชิญเนี่ยถ้าลูกค้ายังไม่ศรัทธาหรือไม่เข้าใจเราเลยเนี่ย ถามว่าไม่เชื่อใจเลยเนี่ยทำไมไม่เชื่อใจเพราะยังไม่รู้จักยังไม่สนิทสนมยังไม่มีความผูกพันกันเขาเรียกไม่มีความสายสัมพันธ์
ฮะ
ปกติเราไปเชิญใครเนี่ยถ้าบอกว่าเรานึกภาพดูนะครับ เราไปเชิญแขกเหรื่อต่างๆในงาน คุณกายนึกภาพนะเราออกการ์ดเชิญ
ครับ
เชิญคนมาร่วมในงานส่วนใหญ่เราเชิญเพื่อนกับญาติถูกไหมครับ
ครับคนที่คุ้นเคย
เราคงไม่ได้เชิญอ่าเราคงไม่เชิญคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเราเชิญคนอื่นเนี่ยตลกไหม
อ่า ครับ มันก็ตลกไง
เหมือนกันครับการทำการทำธุรกิจก็เช่นกันครับถ้าวันนี้เราไปเชิญเขาเนี่ยเขาไม่รู้จักเราเนี่ย
ไม่รู้จักกันเนี่ย เออ
เราจะทำยังไงให้เขารู้จักเราเพราะฉะนั้นเทคนิคการเชิญก็คือสร้างให้เกิดความคุ้นเคยและเห็นถึงว่าการเชิญนั้นเนี่ย เป็นประโยชน์เชิญมันเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องที่เชิญมารับรู้เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นเรื่องของความ เรียกว่ามักคุ้นเป็นความเข้าใจที่รู้ว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเขาเรียกว่าเหมือนมีความสัมพันธ์กัน คนไปงานเราเป็นญาติเป็นเพื่อนถ้าเราจะเชิญเขามาทำธุรกิจเนี่ยก่อนจะเชิญต้องสร้างความมักคุ้นให้เกิดความเข้าใจก่อนให้เกิดการรับรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะเชิญไปหรือเรากำลังพูดผู้เชิญเนี่ย เราเชิญเพราะเรา เป็นใคร เรามีดีอะไรเรามีความเชื่อมั่นว่าเมื่อเชิญแล้วเนี่ยเขาจะยอมรับเราคือความเชื่อใจเขาเรียกว่าเกิดความสนิทสนมเพราะฉะนั้นการเชิญมุ่งเน้นเพื่อทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจก็คือการเป็นพวกกันก่อน
อืม
ฉะนั้นเทคนิคการเชิญหลายคนก็ไม่รู้จักเอาไปเชิญเขาก็ไม่
ก็ปฏิเสธไป
ปกป้องตัวเองปฏิเสธเลยฉะนั้นการเชิญเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ผู้ที่เราจะไปเชิญก่อนว่าเขาคือใครทำความมักคุ้นสร้างความสนิทสนมให้เห็นถึงคุณค่าที่เรามานำเสนออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเรียกว่าให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นกันเองเกิดความเชื่อใจนั้นหลักของการเชิญทำให้เกิดความเชื่อใจ
เออ ครับ
นี่แหละครับเพราะฉะนั้นจะเชิญใครแล้วแต่นะครับถ้าเขาไม่เชื่อใจยังไม่รู้จักเราดีพอสร้างความมักคุ้นให้เกิดความรู้จักก่อน
ค่อยเชิญ
ค่อยเชิญ
เออ
ประการสำคัญนะครับ
ครับ
เรื่องที่สองนี่เรื่องของการเปิดใจ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลาเชิญมาเสร็จ ก็จะเปิดใจลูกค้าไม่เปิดใจทำไมลูกค้าไม่เปิดใจก็เพราะไม่เปิดใจเขา
หมายถึงหมายถึงว่าเราไม่เปิดใจเราก่อนหรือไง
เหตุผล เราไม่เปิดใจเราก่อน
เออ
บางคนเชิญคนมาทำธุรกิจเนี่ยตัวเองก็ไม่เปิดใจหรอกว่าธุรกิจนี้ดีอย่างไรเชิญเข้ามาเองเชิญเผื่อฟุก <laughs> นะต้องเปิดใจตัวเองก่อน
ครับ
แล้วจะเปิดใจเขาเราก็ต้องพูด
ต้องกล้ายอมรับความจริงก่อนเบื้องต้นนะเออ
ต้องพูดเลยว่าเหมือนเราบอกเราจะทำอะไรเนี่ยจะขายอะไรมันดียังไง
เออ ครับ
เราเรียนรู้เรื่องนั้นก่อนเรารู้ว่ามันดีอย่างไรแล้วเราก็เปิดใจมาแล้วแหละเราก็ถึงมาบอกว่าเนี่ยนะครับเทคนิคการเปิดใจก็ใช้เครื่องมือของบริษัทในการเปิดใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือที่มีสินค้าเปิดใจก็ได้
ครับ
แผนการตลาดเปิดใจก็ได้ นะครับโปรโมชั่นเปิดใจก็ได้มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับตัวสรรพคุณมันดีมากเลยนะครับโปรโมชั่นดีมากเลยนะครับแล้วพูดถึงกลยุทธ์นโยบายความสะดวกโดยองค์รวมแล้วเนี่ยมันคือการเปิดใจที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเออ มันมีองค์ประกอบมันมีคุณค่าที่สมควรอย่างยิ่งที่อยากจะเข้าไปธุรกิจนี้
ครับ
เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราจะเปิดใจลูกค้าเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าลูกค้าต้องการรับรู้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราจะเปิดใจเขาเนี่ยมันเป็นคุณค่าที่เขาอยากได้หรือไม่ เพราะบางคนเนี่ย จะเปิดใจลูกค้าแต่ไม่รู้ลูกค้าต้องการอะไรฉะนั้นต้องหาความต้องการให้เจอก่อนว่าความต้องการที่แท้จริงเนี่ยเราจะเปิดใจเขาเนี่ยเขามีอะไรต้องการและความต้องการเนี่ยมีสองเรื่องครับ
อืม
หนึ่งคือต้องการเรื่องของสิ่งที่เขาขาดอยู่ก็คือการเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดอยู่ สองบางครั้งการเปิดใจอาจจะมาจากการที่ลูกค้ากำลังมีอยู่แล้วก็จริงแต่เมื่อเปรียบเทียบแล้วมันดีกว่า
อืม
ก็เปิดใจได้เห็นไหม
ครับ
ฉะนั้นจะเปิดใจได้เนี่ยมันต้องรู้ก่อนว่าเขามีอะไรเขาต้องการอะไรหรือเรานำเสนอสิ่งที่มันดีกว่าอย่างไรมีอะไรที่เขาขาดอยู่เราเติมเต็มเขาเมื่อเราจะไปเสนอใครจะทำธุรกิจจะขายของถ้าลูกค้าไม่เปิดใจยอมรับในสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยนะครับเพราะเราไม่ได้เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของเขาสำคัญก็คือ เรากำลังมองข้ามสิ่งที่ลูกค้าต้องการและเราก็พูดเฉพาะสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอนี่แหละ
ก็คือไปยัดเยียดเกิน
เขาก็ไม่ต้องการเพราะฉะนั้นการเปิดใจก็ไม่เป็นผลสำเร็จเหตุผลเรื่องเดียวคือเขาไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรานำเสนอนั้น
เออ ครับ ก็แสดงการเปิดใจเนี่ยเราต้องคุยในสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากกว่าตัวเรา
ถูกกับ
เออ
มองสิ่งที่เขาอยากได้และค้นหาให้เจอว่าเขาต้องการอะไรแต่ตัวเราเองในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะยกตัวเราเองว่าเราเปิดใจเพราะอะไรเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นถึงความสำเร็จนั้นๆ
ยังยังขาดอยู่ อ่า อืม ครับ
หรือสิ่งที่เราค้นพบสิ่งที่เรามีอยู่เพื่อเขารู้อ๋ออันนี้ดีอย่างนี้นะฉันถึงอยากจะทำธุรกิจกับคุณ
ครับ
นะครับ เรื่องที่สามเนี่ยเรื่องของการสร้างความมั่นใจ
เออ
การสร้างความมั่นใจนี่ก็มีตั้งแต่ว่าเวลาเราไปชวนคนมาทำธุรกิจเนี่ยนะครับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะการทำธุรกิจเนี่ยมันดีนะ ผมมั่นใจมากเลยตัวเองก็มั่นใจคือสิ่งที่เราบอกว่าบทบาททั้งบทบาทเนี่ยเราต้องรู้ด้วยตัวเองก่อนแล้วเราจะไปทำเขาด้วย
ครับ
สิ่งที่เรากำลังเสนอให้ผู้อื่นผู้ใดเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในตัวหรือไม่ นั่นแต่ว่าความมั่นใจเนี่ยถ้าปรากฏเราเองก็ไม่มั่นใจเราจะไปชวนเขาให้เกิดความมั่นใจเนี่ยเขาจะมั่นใจไหมก็คงไม่มั่นใจ
ก็ไม่มั่น ใช่
ถูกไหม
ครับ
ความมั่นใจเนี่ยหมายถึงอะไรการสร้างความมั่นใจได้ว่าสินค้าดีอย่างไรมีตัวอย่างให้เห็น ชี้เห็นถึงความมั่นใจว่ามันดีอย่างไรโอ้เนี่ยดีจริงๆนะมันมั่นใจเปรียบเทียบเห็นว่ามันดีอย่างไรเกิดความมั่นใจความมั่นใจเนี่ยหมายถึงการทำให้รู้สึกว่าเอ้ยอยากทำมากเลยเพราะว่ามันดีแล้วตัวเองก็มั่นใจนะมันพิสูจน์มาแล้ว
ครับ
และเขาก็พิสูจน์มาแล้วมีตัวอย่างของความสำเร็จมีตัวอย่างแล้วก็เห็นแนวทางหนึ่งคือความสำเร็จปัจจุบันสองอนาคตที่จะเกิดความมั่นใจว่าเพราะบริษัทกำลังทำอะไรหรือมีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นสร้างความมั่นใจให้เห็นว่านี่มันดีอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเพราะว่ามั่นใจเนี่ยสามารถทำให้คนเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้แล้วก็สามารถชักชวนหรือทำให้คนเนี่ยสำเร็จได้เพราะบางครั้งคนก็ไม่มั่นใจตัวเราก็ไม่มั่นใจไอ้ความมั่นใจเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะ
ครับ ครับ
มีรายละเอียดของความมั่นใจอีก
อืม
แต่ว่าผมว่า
เดี๋ยวเบรกหน้า
เดี๋ยวครั้งหน้ารอบหน้า
เดี๋ยวเบรกหน้า
ครับ
เราจะมาพูดถึงว่าเราจะต่อยอดอย่างไรเกี่ยวเรื่องความมั่นใจ
ครับ ครับ
มั่นใจแบบไหนถึงมั่นใจแบบสำเร็จรูปหรือมั่นใจจอมปลอมเดี๋ยวจะมีคำถามเด็ดๆพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเส้นทางแห่งความสำเร็จในการทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเมื่อสักครู่เราค้างหัวข้อว่าการสร้างความเชื่อมั่นเราจะเชื่ออย่างไร เอาที่แน่ๆก่อนจะเข้าถึงเนื้อหาสาระ ผมอยากถามนอกนอกประเด็นสักนิดนึง
ครับ
ผมเห็นผู้นำจำนวน